3 ประเด็นหลักๆที่ควรรู้ก่อนวิเคราะห์ด้วย Excel ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการเตรียมข้อมูลเบื้องต้นเพื่อวิเคราะห์ด้วย Excel 1. แบ่งประเภทข้อมูลให้ได้ 2. ควรแบ่งประเภทคำถามให้เป็น และ 3. การตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นค่ะ การแบ่งประเภทของข้อมูลมี 2 เกณฑ์การแบ่งหลักๆดังนี้ 1. แบ่งตามมาตรวัด และ 2. แบ่งตามลักษณะของข้อมูลค่ะ แบ่งตามมาตรวัดมี 4 กลุ่มดังนี้ 1. แบ่งตามนามบัญญัติ 2. แบ่งตามอันดับ 3. แบ่งอันตภาค และ 4. แบ่งอัตราส่วนค่ะ แบ่งนามบัญญัติเป็นการแบ่งประเภทของข้อมูลเป็นกลุ่มๆ เช่น เพศ สถานภาพ แบ่งอันดับเป็นการแบ่งข้อมูลแบบเป็นกลุ่มและบอกอันดับได้ เช่น บอกความชอบ แสดงความเห็นและทัศนคติค่ะ แบ่งอันตภาคเป็นการแบ่งข้อมูลเป็นกลุ่ม บอกอันดับได้ แบ่งเป็นช่วงได้ บวกลบเลขได้ และมีศูนย์แท้ เช่น แบ่งเกรด เกรดที่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่านักศึกษาไม่มีความรู้ แต่แค่บอกว่าคะแนนอะได้ศูนย์คะแนนเท่านั้น จึงมีศูนย์ไม่แท้ในช่วงอันตภาคนี้ค่ะ แบ่งอัตราส่วนเป็นการแบ่งข้อมูลที่มีความละเอียดสูงที่สุด เนื่องจากทำได้ทุกอย่างที่กล่าวมาและมีศูนย์แท้ เช่น รายได้ อายุ จำนวนบุตร การมีรายได้เท่ากับศูนย์แสดงว่าเป็นคนที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองค่ะ แบ่งตามลักษณะของข้อมูล แบ่งได้ 2 กลุ่มดังนี้ คือ 1. ข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่บอกมาเป็นตัวเลขให้เราเห็นปริมาณได้อย่างชัดเจน 2. ข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่บอกมาเป็นลักษณะของข้อความ แล้วให้เรามาแบ่งกลุ่มได้เองค่ะ ประเภทของคำถามนะคะ มี 3 ประเภทหลักๆ คือ 1. คำถามปลายปิด 2. คำถามปลายเปิด และ 3. คำถามที่ไม่ได้รับคำตอบค่ะ ตัวอย่างของคำถามปลายปิดนะคะ เช่นในตัวอย่างนี้คือแหล่งเงินทุนในการทำเกษตรนะคะ จะแบ่งเป็นช้อย 7 ช้อยให้เลือกนะคะ คือ 1. เงินทุนตนเอง 2. ญาติพี่น้อง 3. กลุ่มเกษตรกร 4. สหกรณ์ 5. ธกส 6. ธนาคารพาณิชย์ และ 7. แหล่งเงินทุนนอกระบบค่ะ จากตัวอย่างใน Excel นะคะ เราก็จะคีย์การเลือกไป 7 คำตอบนี้ แล้วก็กำหนดค่าให้ถ้ามีการเลือกให้ใส่เลข 1 แล้วถ้าไม่เลือกให้ใส่เลข 0 ค่ะ การคีย์แบบนี้จะทำให้เลือกได้มากกว่า 1 คำตอบ แต่ถ้าหากเราเซตข้อมูลเป็นอันดับเลข 1 ถึง 7 จะทำให้เลือกได้เพียงคำตอบเดียวค่ะ ตัวอย่างคำถามปลายเปิดนะคะ ก็คือคำถามที่เว้นช่องว่างให้ผู้ตอบตอบได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำถามปลายเปิดที่สามารถเซตมาเป็นเลขได้นะคะ เช่น ระดับการศึกษาจากแบบสอบถามนะคะ เป็นคำถามปลายเปิดก็จริง แต่เราสามารถขมวดกลุ่มให้มันได้ค่ะ โดยใส่เลขแทนกลุ่มนั้นๆ เช่น 0 เท่ากับไม่ได้รับการศึกษา 1 ระดับชั้นประถมศึกษา 2 มัธยม และ 3 ระดับชั้นปริญญาตรีค่ะ ตัวอย่างคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบนะคะ บางคำถามนะคะ ผู้ตอบไม่สะดวกที่จะตอบเราควรเซตเลขเพื่อให้คีย์ข้อมูลเข้า Excel ได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าตัวอย่างใน Excel อันนี้ก็จะเป็นสถานภาพ คือกำหนดให้เลข 1 เท่ากับโสด 2 เท่ากับสมรส 3 เท่ากับแยกกันอยู่ และ 99 ผู้ตอบไม่ระบุค่ะ การแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆนะคะ จะทำให้คีย์ข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสามารถหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ การตรวจสอบข้อมูลนะคะ มี 2 คำสั่งหลักที่เราควรรู้คือ 1 คำสั่ง filter และ 2 คำสั่ง data validation ค่ะ การตรวจสอบข้อมูลแบบฟิลเตอร์นะคะ ก็คือเลือกตรงหลักที่เราต้องการตรวจสอบค่ะ โดยอันนี้เป็นเพศละกันค่ะ 1 เท่ากับเพศชายและ 2 เท่ากับเพศหญิง คลิกไปที่หลักนั้นนะคะ คลิกไปที่ Data คลิกไปที่ Filter ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นมาตรงหลักที่เรากำหนด คลิกไปที่สัญลักษณ์นั้นนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าค่าที่เราเซตไว้ขึ้นมาแล้ว เป็น 1 กับ 2 แสดงว่าข้อมูลไม่มีการผิดพลาดค่ะ แต่ถ้าจำลองว่ามีการผิดพลาดของข้อมูลเพิ่มขึ้น คลิกไปที่สัญลักษณ์ฟิลเตอร์ มันก็จะขึ้นมาว่ามี 1 2 3 และ 4 แต่เราเซตไว้ที่ 1 กับ 2 แสดงว่ามีข้อมูลผิดพลาด ให้ติ๊กที่ 3 กับ 4 ค่ะ เราก็จะรู้ว่าข้อมูลไหนที่ผิดพลาด แบบสอบถามที่ 8 และ 12 ค่ะ มีการคีย์ข้อมูลผิดพลาด คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ดูข้อมูลผิดพลาดอย่างหยาบๆค่ะ ถ้าหากจะเซตให้ข้อมูลไม่เกิดการผิดพลาดต้องใช้คำสั่ง data validation นะคะ ก็อาจจะเช่นเป็นความสัมพันธ์ของครัวเรือนก็ได้ค่ะ คลิกไปที่หลักความสัมพันธ์ของครัวเรือน คลิกไปที่ data คลิกไปที่ data validation นะคะ คำสั่ง setting ก็จะขึ้นมาค่ะ เราก็กำหนดค่าไปเลยเป็นจำนวนเต็ม ค่าที่เราเซตไว้นะคะ มีอยู่ 4 ค่าที่เราเซตไว้ ก็คลิกเป็นค่าน้อยสุดเป็น 1 ค่ะ และค่ามากสุดเป็น 4 คลิกไปที่โอเค จากนั้นถ้าเราคลิกใส่ข้อมูลเป็นเลข 6 มันจะไม่อนุญาตให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปค่ะ ค่ะสรุปนะคะ ก่อนเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เราควรรู้ประเภทของข้อมูล รู้ประเภทของคำถาม และหลังจากการป้อนข้อมูลเสร็จแล้ว เราควรมีการตรวจสอบเพื่อลดความผิดพลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
Excel take 7 1 2 3
แล้วจะพูดเลยวะ
สำหรับคลิปนี้
อ๋อ หนูมีความสุขมากตอนนั้น
ใหม่เอาใหม่
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้
เอาสำหรับคลิปนี้หรือเริ่มนะสรุป
สำหรับ
กูตึ๊บเลยว่ะ